สวัสดีครับผม Boy Excavator นะครับ มาชมหกล้อนะฮะบรรทุกดิน ถมดินยกบ้านนะ อันนี้ก็ใส่มาประมาณห้าหกตัก ประมาณห้าตัก วิ่ง ราคาดีนะครับ สอบถามไปยังคนขับหกล้อบอกวิ่งราคา ประมาณอ่าสี่กิโล เที่ยวละประมาณอ่า ห้าร้อย ห้าร้อยนี่รวมรถไถ รวมรถไถรวมแมคโครนะ ไปกับสี่โลนะ ขาเดียวสองโล ยกบ้านนะถมเยอะอยู่เลยตรงนี้ โอ้แดดร้อนจัดเลย ใส่เสื้อยาว อ่าทำไมเหตุผลที่ทำไมอ่าทำไมถึงยางหน้าเล็กกว่ายางหลังนะ พอดีผมไปสอบถามมาแล้วนะครับมีคนสงสัย มีคนสงสัยว่าทำไมยางหน้าเล็กกว่ายางหลัง อันนี้ ก็ใส่เพื่อให้ บรรทุกได้เยอะนะ รถไถนี่ดันกองขนาดนี้เที่ยวละแปดสิบบาทนะ ตีเป็นเงินไทยนะ กองประมาณห้าบุงกี่อ่ะ ใหญ่อ่ะ แต่ดันยากนะเป็นหิน ตัวนี้นี่เป็นฟอร์ดหรอฟอร์ด ฟอร์ดสองเพาอ่ะ แรงเลยเนี่ยแรงกว่าคูต้าเยอะเลย ดันไม่ค่อยออกแรงเท่าไหร่ไปแต่คนดันหลังเนี่ยทวง ทวงเวทนะ ทวงน้ำหนัก รถดำนี่ใช้เป็นรถประกอบนะรถนำเข้าจากญี่ปุ่นนะ ประกอบ แต่ก็มาแบะมาแปลงเยอะนะแปลงเป็น เฟืองช้านะส่วนมากจะ รถวิ่งดินรถวิ่งดินเดี๋ยว นี่นะส่วนมากจะ เป็นเฟืองหลังในเฟืองช้ามากๆเลยนะ หลังถนนไม่ค่อยมีงานวิ่งเท่าไหร่ ส่วนมากจะมีงานในที่ถมที่ถมทางอะไรเงี้ยเยอะ พวกถ่ายดินนะหน้าแล้งก็จะเป็นถ่ายดินอะไรเงี้ย เนี่ยดินก็จะประมาณนี้นะหิน ไม่เยอะ กระบะพวกนี้ก็จะหนามากดันไมโครดันไม่มีบุบ ทำทรงแบบไม่สวยแต่มันมันหนา ทน แต่รถก็จะไม่ใช่รถห้างจะเป็นรถประกอบเอาเหมือนกัน